สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ ก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำสมาชิกกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ การทำไฟล์สำหรับสร้าง QR Code นะครับ ให้เราสามารถที่จะมีไฟล์นะครับ สร้างไว้ใช้งานเองในคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปออนไลน์ที่ไหนนะครับ ถ้าเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ เราใส่ข้อมูลที่ต้องการนะครับ อาจจะเป็นลิงก์หรือ URL เงี้ยนะครับ เราก็จะได้ QR Code ขึ้นมาใช้งานของเราเองเลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรมาดูวิธีการกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็วางลิงก์นี้ลงไปนะครับ ลิงก์นี้นะครับผมจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนี้แหละนะครับ ท่านก็คลิกลิงก์นี้นะครับ มันก็จะเปิดมาที่เบราว์เซอร์นี้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับงานตัวนี้จะแชร์ไว้ที่ Google Drive นะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ หรือจะดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับ ทำการคลิกดาวน์โหลดไฟล์กันเลยนะครับ จากนั้นนะครับเครื่องก็จะถามว่าจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ อยู่ที่ท่านนะครับ จะเก็บไว้ที่ไหน ผมจะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปก็แล้วกันนะครับ กดเซฟครับ ไฟล์นิดเดียวเองนะครับ เมื่อเซฟเสร็จนะครับ ให้ทำการแตกไฟล์ขึ้นมานะครับ คลิกแล้วก็แยกไปที่นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เมื่อทำการแตกไฟล์เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปเปิดไฟล์ของเรานะครับ QR code นะครับ ชื่อโฟลเดอร์นะครับ ตอนนี้ QR code ผมนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ทั้งหมดอยู่ 4 ไฟล์นะครับ จะมี jQuery นะครับ QR code นะครับ แล้วก็ QR code.min นะครับ ทีนี้นะครับ 3 ไฟล์นี้นะครับ อย่าไปลบทิ้งนะครับ ให้ท่านมาจัดการเฉพาะไฟล์ index นะครับ ตอนนี้ถ้าดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ มันก็จะเป็นการสร้าง QR code ขึ้นมาให้เราแบบนี้ทันทีนะครับ แล้วก็ QR code แรกนี้นะครับ ก็จะเป็น Channel ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ เราสามารถที่จะเอาสมาร์ทโฟนเนี่ยมาส่อง แล้วก็เช็คได้ว่ามันทำงานจริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการนะครับจะมาแก้ไขดัดแปลงเพิ่มเติมประยุกต์ใช้นะครับ ให้เป็นงานของเราจะทำยังไงนะครับ ผมก็จะปิดไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ใช้วิธีการ edit นะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวานะครับ ซึ่งท่านจะต้องมีโปรแกรมแก้ไขนะครับ เช่นนะครับ อาจจะเป็น Notepad นะครับ หรือ Notepad plus plus อย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมจะแก้ไขด้วย edit Notepad ตัวนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดนะครับโค้ด HTML นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีสคริปต์ที่เขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สคริปต์ทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็เอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ได้เขียนเองนะครับ แต่เอามาตกแต่งประยุกต์เพิ่มเติมให้ใช้งานเหมาะสมกับงานของตัวเองแค่นั้นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ บรรทัดที่นะครับ 11 นะครับ S4 นะครับระบบสร้าง QR code อัตโนมัติอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มาเพิ่มเอาเองนะครับ ท่านก็ไปแก้ไขเองได้นะครับ หรือนะครับ font size นะครับในช่องกรอกข้อมูลนะครับ ท่านต้องการให้กรอกข้อมูลนะครับ ตัวหนังสือขนาดเล็กใหญ่แค่ไหนท่านก็มาปรับฟอนต์ตรงนี้เองได้นะครับ ตอนนี้ผมปรับไว้ที่ 20 นะครับ ความกว้างของช่องกรอกข้อมูลนะครับให้ดูตัวอย่างด้วยเนาะจะได้เห็นภาพนะครับ เนี่ยนะครับ ช่องกรอกข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ทำโค้ดไว้นะครับ อันนี้คือ 20 นะครับ 20 px นะครับ ก็คือขนาดฟอนต์ขนาด 20 นะครับ ความกว้างปรับไปที่ 30 อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขยายขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ QR code ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ผมใส่เป็น Channel ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ ถ้านะครับท่านอยากเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น QR code ของท่านเองนะครับ ท่านก็มาแก้ตรงนี้นะครับ เนี่ยบรรทัดนี้นะฮะ เนี่ยท่านแก้ได้เลยนะครับ แก้เป็น World Wide Web อะไรของท่านก็ได้นะครับ พอแก้เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น QR code นี้นะครับ ทีนี้นะครับขนาดนะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็น 200คูณ200 นะครับ ท่านอยากได้นะครับ เล็กใหญ่แค่ไหนท่านก็มาปรับ width height เอาเองนะครับ ทีนี้ถ้าเรานะครับอยากออก QR code สักหนึ่งเรื่องนะครับ เพื่อจะเอาไปใช้งานทำยังไงนะครับ สมมุติว่านะครับผมเปิด Google ขึ้นมาก็ได้นะครับสมมติว่าอยากให้เข้าไปที่เอา Glide App ก็ได้นะครับตัวทีนะครับ มาที่ glideapp.com นะครับ ผมก็คลิกขวาคัดลอกลิงก์นะครับ จากนั้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราลบออกไปเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ พอ Ctrl V เสร็จให้กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ QR code ตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เวลาจะใช้งานก็แค่คลิกเมาส์ขวานะครับ คัดลอกหรือบันทึกเป็นรูปภาพนะครับ เก็บไว้ที่เครื่องแล้วก็เอาไปแชร์ต่อก็ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะลองทดสอบว่าเมื่อนะครับใส่ URL ตัวใหม่มาแล้วก็มันจะเข้าได้ไหมนะครับ ผมก็จะเปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ แล้วก็จะไปที่สแกน QR code ดูครับแล้วก็มาส่องนะครับที่ QR code นี้นะครับมาแล้วนะครับ แล้วก็แตะไปที่ลิงก์นะครับที่มันโชว์ขึ้นมาเห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปที่ glideapp.com เห็นไหมครับ ก็แสดงว่า QR code ตัวนี้ของเราใช้ได้เลยนะครับหรือนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปที่เว็บCanva ดูก็ได้นะครับไปที่ canva.com นะครับ ก็ copy นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาลิงก์นะครับ Ctrl V นะครับ กด Enter นะครับ เสร็จแล้วเราลองมาส่องนะครับ QR code ว่ามันจะไป Canva ให้เราไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็แตะนะครับไปที่ ลิงก์นะครับเห็นไหมครับ มันก็วิ่งเข้าไปที่ Canva เห็นไหมครับ ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับสร้างนะครับไฟล์สำหรับสร้าง QR Code ใช้งานเองนะครับ เวลาใช้งานก็แค่นะครับแคปภาพนี้ส่งต่อหรือจะบันทึกเป็นรูปภาพก็แล้วแต่นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเทคนิคดีๆนะครับ สวัสดีครับ